ขั้นตอนการทำความสะอาดตู้อุ่น ปิดสวิตช์การทำงานของตู้อุ่น และถอดปลั๊กไฟออก จากนั้นหากมีสินค้าภายในตู้อุ่น ให้นำสินค้าออกจากตู้อุ่น ถ่ายน้ำออกจากตู้อุ่น ทางสายยางระบายน้ำ หรือท่อน้ำทิ้งของตู้อุ่น เติมน้ำไม่ถึงระดับที่กำหนด เปิดสวิตช์การทำงานของเครื่องทำงานอีกครั้ง เพื่อทำความสะอาดภายในตู้อุ่น อย่างน้อยวันละ1ครั้ง หากไม่ล้างทำความสะอาดตู้อุ่น อาจทำให้เกิดปัญหาสินค้ามีกลิ่น รสชาติแปลกไปจากเดิม เมื่อน้ำเดือดให้ปิดสวิตช์การทำงานของเครื่อง ถอดปลั๊ก ปล่อยน้ำทิ้ง และนำตะแกรงออกมาล้างทำความสะอาด ผึ่งให้แห้ง เช็ดภายในและภายนอกตู้อุ่นด้วยผ้าสะอาด ควรใช้น้ำส้มสายชูทำความสะอาดเพื่อดับกลิ่นและลดคราบตะกรันอย่างน้อยเดือนละครั้ง โดยเติมน้ำส้มสายชูปริมาณ 500 มิลลิลิตร และเติมน้ำสะอาดให้ได้ตามระดับที่กำหนด หลังจากน้ำเดือด ต้มน้ำทิ้งไว้ 20 นาที ปล่อยน้ำทิ้ง และต้มล้างด้วยน้ำสะอาดอีกครั้ง หรือจนกว่าจะหมดกลิ่นน้ำส้มสายชู เพื่อป้องกันกลิ่นตกค้าง หากล้างน้ำส้มสายชูไม่หมด จะมีผลต่อสินค้า ทำให้สินค้ามีกลิ่นและมีสีเหลืองได้